สำหรับสูตรนี้นะคะ Cancera 002 ค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรที่คิดค้นพัฒนามาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ ออกตัวก่อนตัวนี้ไม่ใช่ยารักษาโรค แต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการดูแลสุขภาพ หรือไม่อยากตกอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ โรคที่ฆ่าชีวิตของคุณผู้หญิงในระบบสืบพันธุ์มี 3 อันดับค่ะ ที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงคือ 1 ค่ะ มะเร็งปากมดลูก 2 เยื่อบุโพรงมดลูก และมะเร็งรังไข่ค่ะ รู้ไหมคะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่แล้ว บางทีไม่มีอาการเตือนสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลย รู้อีกทีคือในระยะลุกลามแล้ว นอกจากระบบสืบพันธุ์แล้วที่เป็นโรคร้าย มะเร็งเต้านมค่ะ ก็ทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆนะคะ รู้ไหมคะ Cancera 002 ตัวนี้ใส่ใจดูแลสุขภาพคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ 1 แคปซูลค่ะ ประกอบไปด้วยสารสำคัญไม่ว่าจะเป็นผงเห็ดแชมปิญองค่ะ สารสกัดเห็ดไมตาเกะ สารสกัดผงเห็ดหอม หรือแม้แต่ขมิ้นชันและทับทิม ล้วนแล้วแต่สารพวกนี้นะคะมีสารต้านการอักเสบที่สูง ดูแลสุขภาพคุณผู้หญิง หากเกิดเนื้อร้ายและการอักเสบมากๆ จะไม่เป็นผลดีนะคะ จะทำให้เนื้อร้ายที่เกิดการอักเสบและกลายพันธุ์ได้ ทานวันละ 1-2 แคปซูลนะคะ หลังอาหารมื้อไหนก็ได้ค่ะ ตัวนี้ 1 กระปุกอยู่ที่ 60 แคปซูล ในราคา 590 บาทเท่านั้นนะคะ